พี่น้องแล้วเบิ่งพ่อบ้านข่อยมื้อใดเห็นลมมาก็บ่ได้จับตะวาว <laughs> เห็นลมบ่ได้เนาะมันสิขึ้นอยู่ติละเนี่ย
เอาตาขึ้นอยู่
ว่าแต่เห็นลมมาพี่น้องจับวาวขึ้นมาโลดมักหลาย มักหลายยามมื้อคืนก็เอาวาวขึ้น ธนูดังได้ก็พี่ธนูเจ้าดังดีบ่
ถ้าฟังเอาโลด
ถ้าฟังเอาโลด ลมมาบ่นี่ปล่อยบ่
ปล่อยอยู่
ของพี่น้องเบิ่ง อุ้ยมักหลายเอาหนึ่ง
เดี๋ยว
<laughs>
ลมมันแห้งกว่านี้ก่อนเพียงบ่มีผู้เล่น
ติ เพิ่นเอิ้นวาวหยังก็พี่วาวจุฬา
เว้าจุฬา
มีผู้ใดมักคือกันบ่พี่น้อง
บ่ได้เรียนยากทางเที่ยวผูกไว้
มักวาว ผูกไว้ทางพุ่น
แล้วมาปล่อยกินเลย
ผูกไว้ทางพุ่นแล้วก็มาปล่อยทางนี้พี่น้อง
ทาลม
ถ้าลมมา จับขึ้นก็ขึ้นดีดีวาวเพิ่นพอตาขึ้นไปธนูเพิ่นก็สิดังดื้อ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  บัดทีนี้เนาะพี่น้อง โอ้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 คือบ่ให้สัญญาณกันโอ้ยปล่อยขึ้นแล้ว เอาปล่อยขึ้นก็บ่บอกให้สัญญาณก่อนเนาะ
บ่มีผู้เรียน
เย้
บ่มีผู้เรียนรุ่นนี่
รุ่นนี้บ่มีวิ่งเอาพี่น้อง
ปล่อยซักกินเลย
มามามาไปทางไหนเถอะ
เอาไปปล่อยเสียกสิ
เอาอุ้ยเจ้าก็ซะยากเนาะพี่บัดนี้งัวเด้บัดนี้ มาเลี้ยงงัวเด้พี่น้องมาเลี้ยงงัวบัดนี้เห็นวาวเห็นลมแฮงเลยเอาวาวมาปล่อยบัดนี้ยากบัดนี้ ต้องไปเอาเชือกอยู่พูนผูกทางพุ่นอีกบัดนี้จักหน่อยก็ไปเอางัวเข้าคอกเอางัวเข้าคอกเสร็จแล้วเข้าเมือบ้านไปกินข้าวพี่น้อง บัดนี้รอบทุ่มสองทุ่มต้องออกมาเบิ่งอีกเด้พี่น้องย่านวาวขาดไปเพราะว่าลมแฮงทุ่มสองทุ่มก็ออกมาอีกบัดนี้ ยามมื้อคืนก็ไปนอนอยู่บ้านนอนฟังเสียงธนูบัดนี้เสียงธนูว่าวพุ่น ดังม่วนบ่พี่น้องดัง ธนูก็สิดังดื้อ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  <coughs> แต่สมัยตะกี้เนาะ เว้าเลี้ยงว่าวเนาะพี่น้อง แต่สมัยตั้งแต่กี้พ่อของบัวหลวงเนาะพ่อพันธุ์ของบัวหลวงชอบเล่นว่าว ชอบเล่นว่าวว่า แต่ลมมานี่พ่อสิมาปล่อยว่าว บัดทีนี้เวลาลมแฮงๆเนาะพี่น้องลมแฮงๆว่าวขาดว่าว ขาดพูนสิไปนำลมไปตกอีกหมู่บ้านหนึ่งบัดนี้ลูกของพ่อพันธุ์น่ะพี่น้องมี8คนทุกคนต้องตามหาว่าว ขี่มอไซค์ตามหาพี่น้องบ่รู้ว่าว่าวสิ ตกไปอยู่ไสเพราะว่าลมแฮงแม่นบ่แล้วบางเทื่อไปตกอีก หมู่บ้านหนึ่ง <laughs> นั่นเป็นเพราะหยังพี่น้องเป็นว่าเพราะว่าพ่อของบัวหลวงนี่ชอบวิ่งว่าวเนาะพี่น้องชอบฟังเสียงธนูนี่ล่ะผู้เฒ่าสมัยเก่าเนาะบ่แม่นผู้เฒ่าสมัยเก่าเด้ตั้งแต่พ่อบ้านของบัวหลวงนี่ก็ชอบคือกันพี่น้องชอบวิ่งว่าวชอบเล่นว่าวฟังธนู บัดทีนี้ เบิ่งเปียงพี่น้องฟังเสียงม่วนม่วน เป็นความชอบส่วนบุคคลบางคนก็สิอยากไล่ว่าเสียงธนูหนวกหูรำคาญแต่ว่าบางคนเพิ่นชอบเนาะพี่น้องความชอบของคนเราบ่คือกันเนาะ ฟังเสียง แต่ก็ม่วนของเพิ่นบัวหลวงก็ชอบคือกัน ชอบเพราะว่าหยังพ่อเคยชอบบัวหลวงก็ชอบคือกันกับพ่อนั่นแหละ สรุปแล้วได้ยินเสียงวาวยามใดก็คิดฮอดพ่อคือเก่าล่ะพี่น้องพ่อพันธุ์จันอ่อน <laughs> มักหลายมักวาว พอเสียไปแล้วลูกเขยก็เล่นต่อคือเก่าเนาะ แม่นบ่พี่น้องนี่ล่ะ ได้ยินเสียงวาวกับธนูยามใดก็คิดฮอดพ่อยามนั้นพ่อพันธุ์อยู่ทางใดน้อ <chuckles>